สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มา พัฒนา ลอกคลองนะคะ ลอกคลองของประจำหมู่บ้านนะคะ ว่า วันนี้มีการพัฒนาลอกคลองนะคะ ร่วมมือกันนะคะ ช่วยกันทำงานตอนนี้ นี่ อ่าเดี๋ยวไปถึงที่ไหนยังไงแล้ว ตอนนี้คือทำอยู่ที่ คลองส่งน้ำนะคะ แล้วก็จะยาวไปถึง นู่นเลยนะคะ ที่บ้านหนูเลยตอนนี้ มาที่ต้นทาง มาที่ต้นทางก็คือเริ่มจากคลองส่งน้ำนะคะ มาเรื่อยๆเนาะ ยาวไปถึงในหมู่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปถึงที่ไหนนั้นอีกแล้ว เดี๋ยวหนูจะ ให้ทุกท่านได้รับชมตามภาพไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาได้ ไกลแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงนี่แล้ว แล้วก็ อีกทางหนึ่งก็ทางนู้นนะคะ แบ่งเป็นโหมด แบ่งเป็นแบ่งเป็นแผนกนะคะ <laughs> อยู่หลายแผนกอยู่นะคะ ทางนู้น ทางเราก็ตามเก็บทีหลังนะคะ จากนู้นก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ทางนู้น เห็นไหมเอ่ย พูน โอเคว่าวันนี้จะพักเครื่องตอนไหนตอนไหนที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอพักเบรกพักเหนื่อยก่อน ไปเรื่อยๆนะคะ ตามคลองวันนี้ วาบมาที่บ้านแม่งาน <laughs> มาอยู่ในห้องครัวนะคะ ตอนนี้มี อาหารเที่ยงวันนี้ก็จะเป็นขนมจีน
ไม่จองกว่าฮะว่าเยอะ
ตามกล้วย อ่ะ เอ้ยพนักงานเด็กเสิร์ฟ
ก็มีจะมี
อันนี้อะไร อ่าเจ้า
เอาว่าง
เจ้า น้ำน้ำต้ม
ต้ม
น้ำต้ม ยาย ยายกำลังคั่วลาบสุก เนาะ นี่ มีลาบดิบลาบสุก
ว่าอ่ะที่ไหนที่ไหนนะฮะ ได้เลยเออหมอ จะทำเจียวเออ
นี่คือทีมงาน พัฒนานะคะคลองนะคะ ตอนนี้พักเที่ยงกันอยู่นะคะ รับประทานอาหารกันก่อนแล้วก็ไปลุยกันอีกนะคะ จนถึงเย็นนะคะ อยู่ตรงโน้นนะคะ ตอนนี้ก็ ขอตัว รับประทานอาหารก่อนนะคะ
เล่นเนี่ย เออเอ็น่ะกี่เปอะเดี๋ยวเรา
เสร็จแล้วนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะ ออกลุยงานต่อภาคบ่าย ตอนนี้ก็ได้นมจีนกลับไปกินบ้านไปให้เด็กๆกินนะคะ แล้วก็ดูในบ้าน บ้านเจ้างาน นี่ นี่ นี่คือหมากอะไร อันนี้คือหมากอะไร อันนี้มันคือหมากอะไรเอ่ยทุกคนทุกท่าน นี่ เจ้าของบ้านบอกกินได้นะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่สุกนะคะ เออ ไป ทีมงานออกกันหมดแล้ว ตอนนี้เอาขนมจีนไปให้เด็กๆก่อน แล้วก็ออกไปลุยงานต่อนะคะ ตอนนี้เตรียมพร้อม นี่เราจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถ เอาของไปให้เด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานนะคะ สักครู่ และตอนนี้ก็อยู่คลองตรงฝั่งอ่าระหว่างตรงนู้นนะคะ ทางบ้านหนู ตรงเนี้ยสวนนานดีใจอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ก็ก็มาใกล้ๆบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงโซนนี้ก็หญ้าจะเยอะนะคะนี่ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตามหน้าที่นะคะ ของใครของมันเนาะ หนูก็จะเป็นคาดนะคะ ของหนูจะเป็นคาดเกี่ยวขึ้นมาแบบนั้นนะคะ อ่า อีกแผนกนึงก็เป็นแผนกตัดต้นไม้ที่แบบมันสูง มันเป็นต้นใหญ่เนาะ เครื่องตัดตัดไม่ได้นะคะ แต่ละแผนกก็จะช่วยกันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ อ่า แบบว่าให้ต้นไม้มันเกลี้ยงเตียนเนาะ สะอาดหูสะอาดตานะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูตามภาพไปเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ หนูก็ได้จาก จากฝายเราอยู่ทางนู้นนะคะ ลับตาทางนู้น หนูตีโค้งมาเนาะ มาจนนี้ จนมา ถึงนาตัวเองฝั่งทางนู้นนะคะ แล้วก็ นู่นนะคะ บ้านร้านนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวหน้าร้านนะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ ใกล้จะถึงปากทางกันแล้ว ส่วนทางโน้นถึงปากทางแล้วแหละ ส่วนหนูอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ของ อ่า นี่ ฝาย หนูก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเนาะ เป็นระหว่างทาง ทางบ้านเนาะ โซนที่บ้านนะคะ ลอกคลองตามคลองนี้มานะคะ จากคลองนี้ มันเป็นทางส่งน้ำมาจากฝายเนาะ แล้วก็ทำการทำความสะอาดนะคะ รอบ ขอบข้างทางทางข้างล่างและข้างบนนะคะ เอาเศษใบไม้ใบหญ้าต้นไม้ต้นหญ้าเนาะ ให้มันดู โล่งสะอาดตาไม่เป็นที่รกร้างนะคะ ไม่เป็นที่แบบรก รกตาเนาะ การสัญจรไปมาเราก็จะได้แบบสะดวกนะคะ เป็นที่พื้นที่โล่งๆเนาะ สะดวกต่อการสัญจรนะคะ อ่า เพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ จะถึงนู่นเลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นทางพ่อเขาทำแล้วนะคะ เพราะว่าจนถึงตรงนู้นเนาะ คือถึงเวลาที่ต้องทำนากันแล้วนะคะ ก็เลยมาต้องดูโล่งๆนะคะ จากที่รกทึบมีแต่พุ่มหญ้าเนาะ ตอนนี้สะอาด ตามาก อ่า การพัฒนาของหมู่บ้านของชุมชนนะคะ จะเป็นแบบนี้ประจำทุกๆปีนะคะ เพื่อ สะดวกในการส่งน้ำให้แต่ละพื้นทุกพื้นบ้านเนาะ ที่บ้านของแต่ละแต่ละจุดนะคะ เวลาปล่อยน้ำระบายน้ำออกมานี่ก็พื้นที่นี้ก็จะ ส่งถึงชุมชนส่งถึงหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านที่เขาทำนากันเนาะ อ่า เพื่อความสะดวกและปลอดภัยนะคะ ไม่รกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าพื้นที่โล่งสะอาดแล้วนะคะ ขอลงค่ะ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายมาเนี่ยแดดร้อนมาก ถามว่าหน้านี่พอกอะไร พอกแป้งธนาคารนะคะ <laughs> แดดแดดแรงนะคะ อากาศหนาวก็จริง แต่ว่าแดดแรงอยู่นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ